สวยงามมากนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ แลนด์มาร์คเลยแลนด์มาร์คเลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราพาเพื่อนๆนะครับ มาชมกับบรรยากาศ ที่เขาใหญ่นะครับ ที่ที่เรากำลังจะไปนะครับ ด้านหน้าประมาณอีกสองร้อยเมตรจากจุดสกัด นะครับ เป็น น้ำตกเหวนรกนะครับ ตรงนี้ก็จะมีช้างป่าหรือว่า สัตว์ธรรมชาตินะครับที่ลงมานะครับ เดี๋ยวเราพาเพื่อนๆไปดูกันว่า มันสวยแค่ไหนนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณอีกสองร้อยเมตรที่เราจะเข้าไปดูน้ำตกนะครับ ครับ ตรงนี้ก็ เป็นจุดนะครับ ชมวิวอีกจุดหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีป้ายบอกนะครับว่า น้ำตกเหวนรกนะครับ มีความสูงอยู่ที่ หกสิบ เมตร นะครับ สถานการณ์ตอนนี้ก็คือปลอดภัยนะครับ แล้วก็จะแจ้งต่างๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปดูข้างบนกันว่า มันจะสูงและสวยแค่ไหน นะครับ นี่ก็เป็นบันไดที่เดินขึ้นไป นะครับ โอเค ตอนนี้ครับ เดี๋ยวเราต้องเดินขึ้นไปข้างบนอีก นะครับ ก็แวะถ่ายรูปไปเรื่อยๆ นะฮะ ดู ด้านบน ตอนนี้ก็เสียงน้ำแรงมากนะครับ เพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝน นะครับ เดี๋ยวเราไม่รู้ว่าน้ำจะเยอะแค่ไหน โอเค แต่ตอนนี้เราเดินได้มาประมาณ เขาบอกว่าเจ้าหน้าที่จากจากข้างหน้าเลยเนี่ย ประมาณหนึ่งกิโล นะครับ กว่าจะเข้ามาถึงตัวน้ำตก แต่ตอนนี้ก็น่าจะใกล้แล้วเพราะว่า ได้ยินเสียงน้ำแรงมาก นะครับ เพื่อนๆได้ยินหรือเปล่าผมไม่รู้ โอเค เดี๋ยวยังไงเดี๋ยวผมจะ ถ่ายรูป อีกทีนะครับ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน ถ้าไม่มาน้ำตกเหวนรกแสดงว่ามาไม่ถึงเขาใหญ่ นะครับ นี่ก็เป็น เป็นทางวัดใจนะครับ ใครที่กลัวความสูงก็จะลงไม่ได้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องลงไป ด้านล่างนู่น นะครับ ดูบันไดลงไป อีก อีกไกลเลย พอสมควรไกลพอสมควร นะครับ ก็เพื่อนๆคนไหนที่มาก็ ระมัดระวังกันด้วยนะครับ ทางมันอาจจะลื่นเพราะว่าช่วงนี้เป็นหน้าฝน นะครับ โอเคเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็มาถึง จุดที่ สวยที่สุดนะครับของน้ำตกเหวนรกแล้ว ตรงนี้ก็เป็นจุดชมวิว นะครับ เห็นไหมน้ำตกเราอยู่ด้านหลัง นะครับ สวยงามมาก นะครับ ดูเพื่อนๆว้าว ยอด
น้ำด้วยนะคะ
ตรงนี้ที่ผมยืนอยู่มันก็จะแบบมีละอองแบบ จากน้ำตกที่โถมลงมานะครับ ผมบอกเลยว่า สุดคลาสสิก นะฮะ ตอนนี้หน้าจอของผมนี่ เริ่มจะเต็มไปด้วย ละอองน้ำที่โปรยลงมานะครับ จากชั้นบน นะครับ จุดตรงนี้เรียกว่าน้ำตกเหวนรกนะครับ สวยงามมากนะครับ ตรงนี้เป็นจุดที่ แลนด์มาร์คเลยแลนด์มาร์คเลยนะครับ ละอองน้ำก็จะเต็มไปหมดเลยนะครับ ตอนนี้ สวยจริงๆ สวยมาก นะครับ
ถ่ายรูปให้เขาหน่อย
เพื่อนๆอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับเฮียด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเฮียได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับ แล้วเราจะไปที่ไหนกัน เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้เหนื่อยมาก เจอกันใหม่นะครับบ๊ายบาย ทางแบบ ชันมากครับเพื่อน เราจะต้องเดินขึ้นไปข้างบน นะครับ ทางสุดยอดอะชันสุดๆอะนะครับก็ต้องค่อยๆขึ้นแล้วก็ระมัดระวังกันด้วยนะครับ